สวัสดีครับวันนี้พบกับบุญหลายสายสูงนะครับ จะไม่ทีเด็ดบอลคู่เซลติกกับเรอัลเบติสนะครับ ยูโรปาลีกในเกมจีเซลติกนะครับเตรียมเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของทีมเรอัลเบติสนะครับโดยเจ้าบ้านเซลติก ผลงานของทีมในภาพรวมของทีมนั้นก็ยังคงไปได้สวยนะครับเกมนี้ เกมที่แล้วก็เป็นการเอาชนะดันดียูไนเต็ดมานะครับมาได้อีกซึ่งก็เฮ็ดในตลอดสามเกมหลังสุดของเขานั้นเป็นการเก็บชัยมาได้ทั้งเบิดนะครับทางฝั่งเรอัลเบติสนะครับมาด้วยผลงานที่อย่างต่อเนื่องนะครับ เกมที่แล้วก็เป็นการเอาชนะบาร์เซโลนานะครับในเกมยากมาได้อีก ซึ่งก็เฮ็ดให้เกมตลอดห้าเกมหลังสุดของเขานั้นก็เป็นการเก็บชัยมาได้ทั้งหมดนะครับเบิ่งแล้ว เกมนี้เรอัลเบติสเขารอบเป็นที่แน่นอนแล้วแล้วนะครับดังนั้น บ่น่ามีความเป็น ต้องเน้นเอียงนะครับประกอบกับเซลติกมาตรฐานของผลงานก็ยังคงสอบผ่านดังนั้นเกมนี้น่าจะผ่านได้ครับฟันธงเซลติกนะครับสำหรับใครมาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องบุญหลายครับขอบคุณครับ